บรรยากาศนะครับ สมุยที่แท้จริงนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้บรรยากาศดีมากบรรยากาศแบบเป็นใจมาก เวทีเดี๋ยวให้ดูเวทีแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูเวที เวที อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะเป็นงานตอนเย็นเดี๋ยวลูกค้าคนนี้เบิด พอเวลาลูกค้าคนนี้เบิดกาซี เป็นหมองนี่อันนี้เวทีของเราตอนเย็น เป็นโตเกียวกลุ่มปิดครับ EP 21ครับ ตัวนี้เลย ประกวดชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย สมุยอากาศดีครับไม่มีฝนนะครับ อากาศแบบว่ายินดีต้อนรับโตเกียวมิวสิกมาก อากาศแบบยินดีต้อนรับโตเกียวมิวสิกแห้งพี่น้อง จริงๆอากาศยินดีต้อนรับมาก คืนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพูดให้ฟังว่าคืนนี้มีอะไรบ้างนะครับ คืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวพูดให้ฟัง สุดพิศวงอยู่นะคืนนี้ เอาไปมาขัดเขากันนะ
ได้เลยค่ะ
บรรยากาศดีมากบรรยากาศแบบ ฟ้าฝนต้อนรับโตเกียว
ฮัลโหลพี่จุ้น
ฟ้าฝนไม่ขับไล่โตเกียว
พี่จุ้นเดี๋ยวแม่แซมจะส่งสเปคของเครื่องเสียงของโรงแรมให้ เดี๋ยวพี่จุ้นดูว่าเราจะไม่มีปัญหาสำหรับการถ่ายทอดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ เช็คให้
ใช่ว่ามันครบไหมไม่ครบจะได้พี่จุนจะได้วิ่ง
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีครับผม
กินข้าวหรือยังคะ
ยังเลยครับ <laughs> พอแต่มาหวาดครับผม
ขอบคุณสบาย อ๋อ
นี่แหละมาเบิ่งสถานที่เหมือนเรื่อง
จ้า
ว่าโอเคไหมเรียบร้อยไหม
ต้อนรับค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ งานเริ่ม5 โมงเป็นต้นไปนะครับ งานเริ่ม5 โมง งานเริ่ม5 โมง 5 โมงเย็น บรรยากาศเลิศ กลุ่มปิดเริ่มทุ่มหนึ่ง กลุ่มปิดเริ่มทุ่มหนึ่งหมดแล้วพี่น้อง ขอบใจน้องบิ๊กมากนะคะที่มาแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้เหมือนโปรโมทเกาะสมุยบ้านพี่ค่ะ ขอบคุณมากครับดีใจเหมือนกันครับที่ชาวสมุยก็มาให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิกเมื่อคืนนี้ล้นหลามบุญนาฟ้าข้าง อุ่นหนาฝาข้างมากสมุยน่ะ เมื่อคืนเจ้าปลาทูน้อยทำถึงมากเอาหน้าเวทีอยู่ เมื่อคืนนี้อย่าพูดให้ฟังว่าทำไมอะไรมันตาดมันมีเหตุผลอยู่ไม่ใช่เรื่องนิดอะไรหรอก ไม่มีเหตุและผลของมันอยู่เมื่อคืนนี้ สคริปต์ใหม่ทำการแสดงใหม่แบบคนดูเป็นหมื่นน่ะไลฟ์ขึ้น15ไลฟ์15นาที <coughs> ไลฟ์15นาทีคนดูเป็นหมื่นเมื่อคืน สุดมาก ไลฟ์15นาทีคนดูเป็นหมื่นเมื่อคืนเอาสมุยทำถึงมากสมุยแบบ ตอนแรกน่ะ เคยไปราชบุรีนะคนขนาดอยู่ฝั่งบ้านเมืองไทยบ้านเราคนยังไม่ค่อยเยอะถึงคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยถ้ามาสมุยคนจะเยอะไม่น่าเชื่อใจ เราก็ไม่ได้แบบว่า เท่ากับรุ่นแต่ละงานเราก็คนสีไหนหน่อยคนสีไหนสีไหนเนาะเท่ากับรุ่นนักปูจางเนาะ แล้วบัตรเมื่อคืนน่ะบัตรคนหน้างานอ่ะ250 บาทเธอ บัตรหน้างาน250 บาท มีเนี่ยทุกคนดูเนาะโชว์กันนะปั๊บ บัตรหน้างานขาค่าเข้าตัวงาน250 บาทมีคนอยากเขาเบิ่งเข้าบาลาว่าโชว์กันนะ จะมีคนเราเข้ามาดูไหมเฮ้ย เมื่อคืนนี้เต็ม แล้วสคริปต์ใหม่อ่ะ FC ก็รอเฝ้าหน้าจอ โชว์เปิดเป็นไงบ้างเมื่อคืนพี่น้องคอมเมนต์ได้นะติชมได้ โชว์เปิด เด็กๆบ้านโตเกียวเป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้โอเคไหม โอเคป่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างเปิดโชว์ฝรั่งไอวิวสวายแล้วก็บาลาด้า แต่บาลาด้า มันยังไม่เข้าประเดี๋ยวเท่าไหร่ก็เดี๋ยวฝึกเดี๋ยวให้น้องไปเน้นเรื่องคำศัพท์ที่มันถูกต้องเนาะ
ฮัลโหลจ้า เออจากสิแม่ตอนจะโมง
เมื่อคืนซีแกมเก่งขึ้นมาก ยูริก็เก่งนะ
โอเคโอเค
ยูริก็เก่งอยู่
เออ ประมาณบ่ายสองได้อยู่ครับบอกโรงแรมประมาณบ่ายสอง
ซีแกมมันเก่งซีแกมมันเก่งอยู่แล้ว <coughs> มันเกิดไปที่สุดมือเนาะ
ว่าหน้าเบลอยู่ว่าหน้าเบลเลยแต่ว่าถ้าคือมันอาจจะได้ใส่รถอันนั้นขนลงมาไปแจ้งว่าเป็นทีมงานของโตเกียวมิวสิกค่ะ
ซีแกมขึ้นไปที่ทุกวันเลยอ่ะ 250 บาทสมุยจิ๊บจิ๊บจ้า250 บาท
โอเค
เต็ม
ได้เลยได้เลย
สังกะสี แต่คนลุก ใครคิดแต่ได้ว่าคนที่มีบอกมีหอดก็300 500บอ มันอยู่ต่างบ้านนะเนี่ยเนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะ ปรากฏว่า เต็มอันเนี้ย เต็มมอกกอกเลย ดีใจมากเมื่อคืนน่ะ ดีใจแบบครับ คนเต็มลาน สคริปต์ใหม่ ชุดเตยกับชุดใหม่ ชุดเตยกับตัดใหม่ ตัดให้เนี่ยผมเป็นตัดให้บริษัทตัดให้น้องๆ ผ้าก็ไปเลือกเอง สีผ้าไปเลือกเอง ลายผ้าไปเลือกเองกับมือ ทุกอย่างต้องเลือกไม่งั้นมันบเลิศ ทุกอย่างเลือกเองกับมือ เฉพาะค่าเช่าริมหาดกับ เกือบ200,000เลยพี่น้อง200,000เด้200,000แล้ว ค่าใช้จ่ายอยู่ริมหาด เฉพาะสถานที่มาเซานี่ อาหารคืนนี้นี่ บุฟเฟ่ต์เด็กน้อยเลยนี่บุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มเหล้าเบียร์แบบเหล้ายาปลาปิ้ง บุฟเฟ่ต์หมดเลยกินไม่อั้น กินบ้านนี่เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นนี้จะปิดตอนเย็นนี้จะเป็นหาดนี่จะเป็นของเราหมดเลย ตอนกลางเว้นกลางวันเนี่ยยังมีลูกค้าของทางโรงแรมเขามาใช้บริการอยู่แต่กลางคืนก็ จะเป็นเราเห็นไหมบ้าง จากเนี่ยยาวถึงนู่นเลยเราก็จะเหมาหาดเหมือนเรื่อง เหมาหาด คือทำอะไรทำมาจากใจ ทำอะไรทำมาจาก ความตั้งใจ ผมต้องบอกว่า เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเราทำให้ FC ดูดีกว่าว่า เขามีความสามารถอีหลีบอเขาทำงานให้ FC ได้อีหลีบอ สมกับ FC มันฝากตั้งความหวังให้เขาบอ ผู้นั้นผู้นี้ดูถูกเขาว่าเขาสิบริหารงานบ่ได้บ่เป็นหยังเขาบ่ไปตอบตัวหยังเขาก็แค่เฮ็ดตั้งใจเฮ็ดในหน้าที่เขา FC บ่จะเห็นเอง FC แฟนคลับเขาจะเห็นเอง ไม่ต้องไปรอว่าคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เราการันตีด้วยผลงาน ด้วย FC เพิ่นสิเขาจะดูเราเองว่ามันทำงานมันจะไปถึงไหนนะ มันจะพาค่ายเพลงไปถึงไหนนะ ตอนนี้ไม่ถึงไหนครับถึงแค่สมุย บ้านหอด ตราบใดเดียวใครบ้านหอด นครศรีธรรมราชคือบ้านหอดใส ใครจะต้องไปหอดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ฮอดสุราษฎร์เลยมั้งโตเกียวต้องไปถึงนครศรีธรรมราช สุดๆเลยใต้สุดๆเลย โตเกียวต้องไปนครศรีธรรมราช สุดๆเลย ผมดิวแล้วลูกค้าจองคิวมาแล้วเดือนไหนอ่ะ